ไหนนี่คืออะไรครับ นี่คืออะไรครับ
กูดูหน่อย
พูดดีๆพูดดีๆไหนการ์ดวาเลนไทน์มีรูปใครบ้างครับ
การ์ดวาเลนไทน์ โอโอ
ตั้งใจพูด
พระเจ้าไม่ได้ไกโอทีเจเว
ทีเจ ทีเจว่ารูปอะไรบ้างล่ะอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
หัวใจ
หัวใจกับอะไรครับ
หัวใจเดียว
อ้าวก็เนี่ยมีรูปใครบ้างนี่ไง
กับวงกลม
นี่ไงรูปใครบ้างนี่ไงเนี่ยอธิบายสิ
กับวงกลม
หัวใจกับวงกลมทีเจอธิบายแล้วนี่ ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยแล้วมีหน้าใครบ้างเนี่ย ดูนู้นสิดูนู้นสิ
ไม่ได้มาติดพระเจ้าไอโอหนู
แต่อธิบายรูปการ์ดวาเลนไทน์หน่อยสิว่ามีอะไรบ้าง
พระเจ้ามาติด หัวใจ คนหัวใจ
แล้วการ์ดวาเลนไทน์คืออะไรครับคือการ์ดในโอกาสอะไร
และสัญลักษณ์วันแม่
ถูกต้องเก่งมากการ์ดสัญลักษณ์วันแม่แล้วการ์ดสัญลักษณ์วันพ่อมีรูปอะไรครับ
ให้โรงเรียนให้พระเจ้า เจ้าจะทำเองเลย
พ่อไหน ยังเป็นนี่คือการ์ดอะไรครับ
การ์ดอะไรใช่ไหม
อันนี้
ทำอะไรไทย
วาเลนไทน์เหรอทำไมการ์ดวาเลนไทน์เขียนว่า I love mom คือของวาเลนไทน์นี่เองเก่งมากเลยของทีเจนะครับ แล้วถ้าการ์ดวันพ่อจะเป็นรูปอะไรครับ
ของอะไรเอาหนู
พ่อ อันนี้ของไอโอเนี่ยนี่ของทีเจเนี่ยที่โมจริงๆเลยอันนี้ของทีเจนี่เก็บไปเก็บ
ไหนอะ
อันนี้เนี่ยของทีเจเก็บไป
นี่นะ เนี่ยอะไร